เติมน้ำมันแป๊บ เอาดึงเชือกตัวเองเล่นละ กัดเลยกัดเลยกัดเลยกัดให้ขาดเลยชับชับชับเอาอู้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  เรามาครั้งที่แล้วนี่ตรงนี้ปลูกหญ้าอยู่นะโอ้ยขาหลัง เตะ ครับ ครั้งที่แล้วปลูกหญ้าอยู่ อันนี้ไถจะปลูกหญ้าใหม่ละ
มันบ่ทันเห็นปลาทับพุ่น
เฮ้ย
มันบ่ทันเห็นหญ้าทับพุ่น
อืมยังไม่เคยไปฝั่งนู้นนะ ถ้าไปฝั่งนู้นเจอหญ้าก็วิ่งอีกปืดเลย อืมแม่แป้งนี่กิน ต้นไผ่อะ ดีครับ เดี๋ยวหาไม้ใหญ่ๆไว้ก่อนครับนี่นี่ขนาดนี้เลยนี่ เผื่อเขาวิ่งมาชนครับต้องกันไว้ก่อน เอออย่านะเฮ้ย โอ้โหครับแย่งมาแล้วเอ้ย อยู่ไม่อยู่ใกล้ครับไม่อยู่ใกล้ เอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนักเลงเหรอวะ นั่นน่ะคนน่ะ ไม่กลัวเลยดูอะไปพุ่น ไปเล่นใหม่พุ่นไป
สู้จะสู้
โอ้ดาวไป
ไปหาเหรียญจะมาเฟี้ยวคนอยู่อุ้ย
เอ้ยไป
ไม่ไม่หยอกมึงอยู่นี่
โอ้ยว่ะมัน
ไป
จะเตะให้ได้เอาให้ได้เลยวะดาว แน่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  เดี๋ยว
อืมอืม เสียง
เสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียง เสียงหน่อย
เสียงหน่อยจับนมจับดาก
เสียงหน่อยเร็ว
ไม่มีเสียงมีแต่ขานะ
เสียงหน่อย
มีแต่ขาหลังดาวบอกมีแต่ขาเอาไหม
เสียงหน่อย เสียงหน่อยเอ๊
แน่แน่
เอ๊พอนะมึง เสียงหน่อย
อืมอืมอืม็
เสียงเร ว
อืมอืมอืม
เสียงหน่อย มันจะถึงพอวะอุ้ย นี่อุ้ยไปเล่นคนเดียวไม่ได้
โน่นนั่นนั่น
ขาหลังไป ไป
เอาครับเอาสัก เอาจากบาทไม่พอหนู
เพิ่ง ดาว หนีทำไม จะติดแจกกูได้บัน
เออ
แจกได้บัน ไปไปเล่นคนเดียวคนเดียว เออไปเล่นคนเดียวคนแน่
แน่แน่เตะใส่อีกอะ
คุณแม่มึงเอาไปไผ่มาหรอคุณไปคุณ
อู้แม่แป้งก็ดูครับแม่ไผ่
ไป ไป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  อย่าไปเล่น
โอ้
คุณแม่มึงเอากอไผ่ลงหรือคุณไป
ไม่สนครับไม่สนแม่ ดูนะแม่เขาเอากอไผ่ลง บักเอฟเลย มาสน
ไปลักสู
ขโมยโซ่เลยละ เอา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 ไอ้นี่ใช่ไหมที่ผูกผมเนี่ยเอาไปทิ้ง อ้าวจับผิดครับ
ไป
ไป
ไปดาว
โอ้อันนี้เหรอ
ไปเออ
เออเออเออ